ทำไมผู้หญิงต้องเป็นคนคลุมหัวอาจจะเป็นคำสอนที่กดขี่หรือเปล่ามันรู้สึกว่าเราปิดบังความสวยงามของผู้หญิงหรือเปล่า เหมือนเสียงในหัวเราบอกว่าเราจะทำไม่ได้แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็เลือกที่จะทำมันแล้วก็เรารู้สึกว่ามีความสันติในใจรู้สึกสงบ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนมีศาสนาหมายถึงว่าแสดงออกด้วยรูปลักษณ์ภายนอก respect ในความต่างนะชีวิตมันก็เหมือนกับว่าใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ไม่ได้หมายความว่าเราต้องการการยอมรับในสังคมนะเรายอมรับในตัวเราเองแล้วเราต้องการการยอมรับจากพระเจ้าด้วยเลย ตอนนั้นก็ม.6 ปี 1อะไรเงี้ยแบบจะเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเรามีเพื่อนที่เป็นมุสลิมแล้วเราก็ถกกันเรื่องปัญหาของในเชิงศาสนาคล้ายๆศาสนาเปรียบเทียบศาสนาเดิมของเราที่เรานับถืออยู่เราก็คิดว่าเราดีแล้วอะไรเงี้ยแต่พอเพื่อนมาพูดแบบให้แง่คิดว่าแบบ มันมีคำถามจุดชนวนอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราต้องไปหาคำตอบในชีวิตศาสนามันน่าจะเป็นเรื่องที่แบบพิสูจน์ได้จับต้องได้อะไรเงี้ยมันเคลียร์กับทุกคำถามที่เรามีในชีวิตอะค่ะเราก็รู้สึกว่า อันนี้แหละน่าจะเป็นคำตอบที่เราหาอยู่ เรารู้สึกว่าเราเคลียร์เราโล่งเรารู้สึก ว่าคำตอบที่เราได้แล้วว่ามันโอเคท้ายที่สุดแล้วก็คือเปลี่ยนศาสนาจริงๆ บอกพี่สาวว่าเดี๋ยวต่อไปจะเปลี่ยนศาสนาแล้วนะอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าทำไมต้องเปลี่ยนแบบถ้าเปลี่ยนไปแล้วมันจะไม่เหมือนเดิมนะอะไรเงี้ยเราก็เลยถามว่าอะไรวะที่มันไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยถามมันก็บอกว่านี่ไงเรื่องในครอบครัวเรื่องการไปปฏิบัติตัวการกินการอยู่เราก็บอกว่า โอเคมันอาจจะเปลี่ยนไปในเรื่องของไม่กินหมูหรือว่าแบบไปร่วมงานพิธีกรรมศาสนาอะไรอาจจะไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เราบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราไม่เปลี่ยนคือสายสัมพันธ์ในครอบครัวนะสายเลือดเราก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่เป็นลูกแม่เหมือนเดิมเราบอกเงี้ย ก็ยากเหมือนกันเพราะว่าตลอดชีวิตมาก็ไม่เคยคลุมหัวเราก็หาเหตุผลไม่เจอว่าทำไมเราต้องคลุมหัวอะไรเงี้ยทีแรกรู้สึกว่ามันขัดหลักความเป็นจริงและหลักการใช้ชีวิตว่าผู้หญิงเป็นคนรักสวยรักงามมันกดขี่หรือเปล่าทำไมผู้หญิงต้องเป็นคน ปิดบังอำพรางอะไรแบบนี้แต่พอเราลองเข้าไปคุมจริงๆแล้วก็รู้สึกว่า มันก็ เราเลือกเองอะที่เราจะคุมเราก็รู้สึกว่าเราสงบมันก็เป็นการต่อสู้ในตัวเองด้วยเหมือนกันว่าแบบเราก็ทำได้อะไรเงี้ย เหมือนตอนที่เราเขาเรียกว่าอะไรรับอิสลามแล้วแต่เรายังไม่ได้คุมเพราะว่าตอนนั้นอาจจะแบบว่า ด้วยวัยที่กำลังเริ่มทำงานก้าวเข้าสู่แบบชีวิตทำงานอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกชัดเจนในตอนที่สัมภาษณ์งานเหมือนเราจบใหม่แล้วก็เพิ่งเข้ารับอิสลามแล้วเราก็ยังไม่ได้คุมเลยทันทีอะไรเงี้ยพอเราเข้าไปสัมภาษณ์งานเราก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวจะพอผ่านโปรแล้วเดี๋ยวจะขอคุมหัวเขาก็จะทำหน้างงๆแล้วเขาก็บอกว่าเอาเป็นมุสลิมเหรออะไรเงี้ยเราก็แบบว่าอ๋อใช่ค่ะพอดีเพิ่งเปลี่ยนแต่โชคดีก็คือทำงาน ในบริษัทที่เขาแบบเปิดกว้างเรื่องของศาสนาถ้าเกิดว่าเราเป็นคนมีศาสนาหมายถึงว่าแสดงออกด้วยรูปลักษณ์ภายนอก respect ในความต่างอะนะชีวิตมันก็เหมือนกับว่าใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นอันนี้แหละเป็นส่วนหนึ่งที่เขาแบบให้ความเคารพในแง่ของศาสนาแล้วก็ยอมรับในความต่างจริงๆอะค่ะ คนที่เห็นวิ่งคนอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องเข้ามาถามว่าแบบไม่ร้อนเหรอรู้นั่นนี่อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเออก็ร้อนสิ <laughs> ร้อนแต่ว่าด้วยศาสนาบัญญัติเราให้คลุมหัว ไม่ว่าเราไปออกกำลังกาย ไปว่ายน้ำมันก็จะมีชุดเดี๋ยวนี้มันง่ายเนาะในเรื่องของการแต่งตัว ของมุสลิมอ่ะมีทั้ง แฟชั่นมีทั้งเสื้อผ้าที่แบบมีตั้งหลายแบรนด์สำหรับนักกีฬาสำหรับออกกำลังกายสำหรับไปทำงานคือเราก็สวยงามในแง่มุมที่แบบมันก็หลากหลายอ่ะมันก็มี way ของการแต่งตัวมันมี way ของการ ใช้ชีวิตในแบบที่แบบเป็นอีกแง่มุมหนึ่งอะค่ะที่เราก็รู้สึกว่ามันก็สวยงามดีอะไรเงี้ย ประทับใจเหรอ เอาจริงก็จะเป็นเรื่องของความเคลียร์ในคำตอบของชีวิตอะค่ะว่าเราอยู่ไปเพื่ออะไร เป้าหมายในชีวิตเราต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราทำไปเพื่อใครอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะจากไปแบบไหนอะไรเงี้ยภายนอกเหมือนคนเป็นเหมือนคนไม่มีกรอบใช่ป่ะเหมือนคนแบบอะไรก็ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆเราก็รู้ว่าข้างใน เราควรจะไป step ไหน1 2 3 4อะไรเงี้ยเรารู้สึกเราชอบแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเคลียร์ดีกับทุกอย่างในชีวิตค่ะไม่ได้หมายความว่าเราต้องการการยอมรับในสังคมนะแล้วเราก็ยังต้องการให้แบบว่า เรายอมรับในตัวเราเองแล้วเราต้องการการยอมรับจากพระเจ้าด้วยอะไรเงี้ย